การส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิต ถือเป็นนโยบายสำคัญที่กรมพัฒนาที่ดินได้เร่งดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพง โดยได้มอบหมายให้สถานีที่ดินจังหวัดต่างๆ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ให้กับหมอดินอาสาและเกษตรกรเครือข่าย ซึ่งกระจายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยได้ส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์สารเร่งพอดอผลการศึกษาวิจัยของกรมพัฒนาที่ดิน พบว่ามีจุลินทรีย์หลากหลายชนิด ตั้งแต่พด.1 ถึงพด.14 เพื่อนำไปในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง เป็นการทดแทนปุ๋ยเคมี และสารเคมีทางการเกษตร ตอบสนองความต้องการของเกษตรกร ในภาวะที่ปุ๋ยเคมีขาดตลาด และมีราคาสูงสถานีพัฒนาที่ดินตรังถูกยกให้เป็นพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง อย่างเป็นรูปธรรม มีการรวมกลุ่มการผลิต พร้อมทั้งมีตลาดรองรับชัดเจน โดยล่าสุดได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือเพื่อซื้อขายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ระหว่างวิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง จังหวัดตรัง และการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง นับเป็นต้นแบบที่ดีให้กับจังหวัดอื่นๆ นำไปปรับใช้ดำเนินการส่งเสริมต่อไป
จากที่เรานำนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะ เครือข่ายกลุ่มหมอดินเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ส่งเสริมให้ ตัวบุคคลกลุ่มเล็กๆ เข้ามาผลิตปุ๋ย จนสามารถที่จะดำเนินการได้เองนะครับ จนกลุ่มเริ่มเข้มแข็ง แล้วก็เกิดการสร้างเครือข่ายนะครับ ต่อมาจากการส่งเสริมประสบผลสำเร็จในการใช้ในครัวเรือนแล้ว กลุ่มเกษตรกรก็ มีการรวมกลุ่มเกิดขึ้น แล้วก็มองช่องทางของการตลาด ก็ถือว่าที่จังหวัดตรัง เรามีความโชคดีที่มีการบูรณาการกับหน่วยงาน พื้นที่ของจังหวัดตรังปลูกยางมากที่สุด นะครับ แล้วก็ความต้องการปุ๋ยอินทรีย์สูง เนื่องจากปุ๋ยมีราคาแพง การยางแห่งประเทศไทยมีโครงการที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับทางการลดใช้สารเคมีด้วย แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ กลุ่มเกษตรกรทั้งหมดก็เข้ามาร่วมมือกันเป็นเครือข่ายใหญ่นะครับ จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับของตำบลปะกอกของจังหวัดตรังของอำเภอปะเหลียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ส่งให้กับการยางแห่งประเทศไทย ในปีที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ 600 ตัน แต่ปีนี้เป้าหมายของการยางก็คือ 2,000 ตัน ก็ตรงนี้เกษตรกรบอกเลยว่าต้นทุนลดลง 20% ผลผลิตเพิ่มขึ้น 30% คุณภาพของดินดีขึ้น ตรงนี้ก็ทำให้เกิดประสบผลสำเร็จนะครับ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มเติม กลุ่มปุ๋ย เศรษฐกิจดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ทุกชีวิต ที่เป็นเกษตรกร ก็จะได้สังคมที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ก็คุยกับทางพัฒนาที่ดินเขาก็คล้ายๆว่าเขาก็เป็นนโยบายเขาอยู่แล้ว แล้วบังเอิญไอ้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางเขาก็ผลิตปุ๋ยตรงนี้อยู่หลายกลุ่ม ก็มานั่งคุยหารือว่าหาทางออกยังไงเพื่อหนึ่งการยางก็ได้สินค้าที่เป็นสารปรับปรุงดินในท้องที่ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย แล้วก็ส่งเสริมอาชีพก็ได้ข้อสรุปว่าการยางจะซื้อ แต่มีเงื่อนไขว่าคุณต้องผลิตได้มาตรฐานนะตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ 2,000 ตันในปี 666 เราก็ว่าเดี๋ยวนี้มาทำ MOU เพื่อความมั่นใจของเขา คือถ้าเราไม่ทำให้เลยให้เขามั่นใจเนี่ยบางทีพี่ดูแล้วพี่กลัวว่าเกษตรกรไปผลิตเนี่ยลังเลเรื่องตลาด พอปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเนี่ยนะเห็นชัดเลยว่าเกษตรกรเนี่ยยอมรับนะยอมรับในส่วนของเขาเรียกเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีขึ้น เปลือกยางนี่นิ่มกว่าเดิมนะกรีดง่าย น้ำยางมากกว่าเดิม แล้วก็ปีนี้ปุ๋ยเคมีแพงด้วยเขาก็เปลี่ยนตอนนี้การยางก็มีนโยบายจะปรับ มาช่วย ให้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นนะครับอันนี้คือผลเห็นชัด
เป้าหมายต่อไปของประยูนนะครับก็พยายามหนึ่งรักษามาตรฐานตรงนี้นะครับกลุ่มไหนที่สามารถมีเพิ่มกำลังผลิตได้นะครับแล้วก็เพิ่มกำลังผลิตขึ้นไป ตอนนี้ก็ตั้งเป้า 2,000 ตัน นะครับกลุ่มไหนที่ผลิตได้เพิ่มเพราะเรามีตลาดอยู่แล้วเราต้องขอบคุณทางการยางเขาขอบคุณทางพดเขาพัฒนาที่ดินเขานะครับเขามีศักยภาพเขามีเจ้าหน้าที่ของเขานะครับมีหมอดินอาสาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่รุ่นพ่อผมนี่ นะครับเขาใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว นะปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช้ก็ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่ก็เริ่ม มีโครงการเนี่ยเป็นรูปปุ๋ยอินทรีย์ผมก็ดีใจนะต่อไปนี้ไอ้กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของจังหวัดตรังหรือจังหวัดอื่นก็แล้วแต่นะครับก็สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ส่งมอบให้กับการยางได้แต่ว่านั่นแหละต้องรักษาคุณภาพให้ได้